เขาจัดที่นั่งในรถให้อย่างสบาย แต่ไม่ยอมออกรถ บอกว่ายังไม่ไป เพราะเจ้าของบ้านยังไม่ได้กินข้าว นิมนต์หลวงพ่อขึ้นข้างบนก่อน เขาจัดที่พักให้บนชั้นสาม อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ตากผ้าแห้งเร็ว แล้วเขาก็จัดสำรับชุดใหญ่มาเลย อาหารมากมายเต็มไปหมด เศรษฐีโรงเรื่อยเนี่ยหลวงพ่อกระเซ้าผมเออถูกใจตาเสยล่ะสิคราวนี้ผมก็หิวเต็มที่ แต่พอตั้งท่าจะกิน ท่านก็ร้องขัดคอขึ้นมาทีเดียว อย่ามาหากำไรจากพระนา บาปน่าจะบอกให้ แล้วเขาก็จัดของมาถวาย มีไม้ขีดแฟบยาสีฟันผ้าบังสุกุลสามวาเงินอีกหลายสตังค์ หลวงพ่อก็ถามว่า จะเอาของเขาไหม เอาสิครับผมรีบตอบทันที ของเขามาถวายนี่นะไม่ได้ขโมยสักหน่อย เจ้าคนนี้ไปไหนก็รวยเงินเรื่อยหลวงพ่อบ่นอุบอิบจนกระทั่งสองทุ่มเจ้าของบ้านเขาถึงได้มากัน คุณนายก็มานิมนต์ให้สรงน้ำอีกสักครั้งค่อยออกเดินทาง ถวายผ้าสรงน้ำใหม่ด้วย แถมเอากระมังรองเอาน้ำสงของท่านไปไว้อาบเองแทนน้ำมนต์ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า เวทมนต์คาถาอะไรไม่มีหรอก และท่านก็จับเทียนเคาะป๊อกป๊อกป๊อกให้พร้อมกับพูดว่า ถ้าอยากอยู่เย็นเป็นสุข แต่ไม่กินข้าวกินน้ำแล้วจะให้อยู่ดีเหมือนปรารถนา ก็ตั้งความปรารถนาเอาเองก็แล้วกัน คุณนายก็จ่ายเงินให้คนรถอีกสี่ร้อยบาท สั่งว่าระหว่างทางแวะพักที่ไหน ก็ให้ซื้อของถวายท่านทุกครั้ง คงหมดไปหลายอยู่หรอก เพราะจอดพักตั้งหลายครั้ง ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง จอดตรงที่ข้าวปิ้ง ข้าวโพดขาย อีตาคนขับรถก็ไปซื้อข้าวโพดถุงเบ้อเร่อ ผมก็ไม่กล้าเอา กลัวท่านหาว่า กำไรก็เลยกินแต่น้ำ ท่านก็บ่นว่า ฉันน้ำเรื่อยๆขี้เกียจเยี่ยว เขาถวายบ่อย กินไม่หมดก็กรอกใส่กระติกไว้ เอาไปถวายใหม่ท่านก็ฉันนิดๆหน่อยๆจนตีห้าถึงโคราชคนขับรถก็ให้เงินที่เหลือมาอีกร้อยบาทตามที่คุณนายสั่ง ไปไปมามาก็มาถึงบ้าน หยุดพักที่กลางทุ่งนาบ้านหนองตาโพน พวกเลี้ยงควายอยู่แถวนั้นก็พากันมา ท่านก็สั่งผม เอาเงินไปซื้อน้ำอัดลมไป หาบมาสามสี่ลังเลยนะ ผมนึกโมโห เพราะอยากจะเก็บเงินไว้ ท่านก็สั่งให้ซื้อซื้อมาให้พวกเลี้ยงควายกิน กินไม่หมดก็ให้เอากลับไปกินที่บ้านด้วย กลับถึงวัดยังมาถามอีก เงินเหลือเท่าไหร่ เอาไปซื้ออิฐซื้อปูนนะ ถ้าเก็บเงินไว้ซื้ออิฐซื้อปูน ยังดีกว่าซื้อน้ำอัดลม ผมต่อว่าท่าน ไม่ดีหรอก หลวงพ่อตอบ เพราะจะไม่ได้ทำทาน พวกเลี้ยงควายอยู่ตามป่า จะไม่ได้กินของทานของเรา เขาเหน็ดเหนื่อยก็ต้องอยากกินเหมือนกันนี่ เรากินแล้วก็สดชื่นใช่ไหมล่ะ ครับ ผมรับคำเสียงอ่อย นั่นแหละ หลวงพ่อสำทับทันที ก่อนที่จะเทศผมอีกยืดยาว ความสุขที่เราให้เขา เราก็ต้องมีความสุข ความสุขนั้นมันก็เข้าถึงเราอย่างนี้ จะไปหาความสุขอย่างไหนอีก ไปแบกไปหาม ขุดหอยหาปู ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ บาปทั้งนั้น เราต้องทำจิตใจให้สูงกว่ามนุษย์ มนุษย์ทั้งหลายให้อยู่ใต้อำนาจเรา ไม่เห็นเรื่องจิตใจสูงเป็นยังไง น้ำหลากมาตอนนั้นท่วมหมด ไม่ท่วมเฉพาะบ้านเนิน นั่นแหละของสูงเป็นอย่างนั้น จิตใจพระที่สูงก็เป็นอย่างนั้น เกลือกกลั้วมัวเมากับของต่ำจิตใจก็ต่ำลง ปฏิบัติยังไงก็ไม่เห็นธรรมะ ไม่เห็นศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของเก่าก็จริง แต่พูดถึงทีไรก็น่าฟังทุกที ของเก่า ของต่ำพวกนั้น พูดถึงทีไร ก็มีแต่เศร้าหมอง การพูดต้องให้เบิกบานขึ้นเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งหลวงพ่อตาเจ็บ ผมเห็นแล้วทนไม่ได้ พยายามหายามาถวาย แต่ท่านก็ไม่ยอมใส่ยา แถมบอกว่า เอาวางไว้นั่นแหละ ถ้ายาดีจริงไม่ใส่มันก็หาย ผมจนปัญญาไม่รู้จะทำยังไง เลยร้องไห้ ก็โดนท่านดุไปด้วย สอนไปด้วย แกจะตายแล้วยังร้องไห้อีก หัวเราะสิ มันเจ็บ ก็ตาต่างหากที่เจ็บ เราต้องหัวเราะ เหมือนไม่เจ็บ ต้องสู้ตาย เอาให้มันตายไปโน่น อีกสองวันต่อมาหลวงพ่อคงนึกได้ ให้ผมไปหาใบกุ้ยช่ายมาขยี้ แล้วก็ป้ายตาให้ท่าน จึงหาย นี่แหละกรรมท่านเล่าให้ฟัง รู้อยู่หรอกว่าเนี่ยเป็นผลของกรรมที่สร้างไว้ สมัยเด็กๆเห็นตุ๊กแกเป็นไม่ได้ต้องทิ่มตาปนๆของมันทุกที แล้วก็จับเอาไป สับกับหัวหอมปิ้งไฟอร่อยดีแท้ๆ ทีนี้มันตามทันสิใครสร้างกรรมดีก็ได้ดีใครสร้างกรรมชั่วก็ได้ชั่วมันเป็นอย่างนี้แหละ กรรมมันตามทัน ทุกคนเลยอย่านึกว่า แล้วก็แล้วไปนะใครไปฉ้อโกงเขาไว้ที่ไหนเขาก็ตามมาทวงคืนทั้งนั้นแหละ กรรมชั่วอย่างที่เคยทำสมัยเป็นนักเลงโตนั่นน่ะเลิกละให้หมดหรือยัง หลวงพ่อถาม ถ้าอยู่กับหลวงพ่อเลิกได้ผมตอบอ่อยๆ แต่ถ้าไปอยู่กับเพื่อนฝูง เห็นเขากินเหล้ากัน ได้ยินเสียงปี่เสียงกลองจิตใจมันก็เตลิดไปแล้วคงเลิกไม่ได้ต่อมาเมื่อผมเลิกละได้ ก็ให้นึกรังเกียจเรื่องเหล่านั้นพอไปเล่าความรู้สึกให้หลวงพ่อฟังท่านก็บอกว่านั่นแหละ มันข้ามพ้นห้วยเล็กๆมาได้แล้ว นั่นแหละพ้นทุกข์ มันพ้นกันอย่างนั้นแหละ เหล้าเราก็เลิกได้ ยาเราก็เลิกได้การละเล่นต่างๆการเป็นนักเลงหัวไม้เราก็เลิกได้ เรามาทางนี้ก็เรียกว่าบรรลุได้บ้าง ถ้าจะให้บรรลุมากขึ้นต้องโกนหัวบวช เรียกว่าบรรลุในระดับหนึ่ง สมมุติว่าบรรลุถ้าบรรลุจริงๆต้องเห็นธรรม ธรรมคืออะไร ธรรมคือพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรม มันก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่มันมืดอยู่เสมอไป ถ้าออกมาอยู่ที่สว่างมันก็สว่าง กลับเข้าไปหาที่มืดมันก็มืด จาริกไปต่างประเทศครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระอาจารย์สุเมโธได้เดินทางกลับไปเยี่ยมโยมบิดามารดา ที่เมือง ซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกา ขากลับเมืองไทยท่านก็ได้แวะที่ประเทศอังกฤษ โดยพำนักที่พุทธวิหารธรรมประทีป อยู่กลางกรุงลอนดอน พุทธวิหารแห่งนี้จัดตั้งขึ้นโดยมูลนิธิ การสงฆ์แห่งประเทศอังกฤษ มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพระภิกษุฝ่ายเถรวาท ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศอังกฤษ แต่มีปัญหาขาดแคลนพระสงฆ์ที่จะอยู่เป็นหลัก ทางมูลนิธิเคยนิมนต์พระฝรั่งลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มหาบัว แห่งวัดป่าบ้านตาด แต่ขณะนั้นท่านยังไม่พร้อม เมื่อสมาชิกของมูลนิธิได้พบกับพระอาจารย์สุเมโธก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส นิมนต์ให้ท่านมาอยู่ประจำ พระอาจารย์สุเมโธไม่ได้ตกลงรับคำ แต่ได้นำความนั้นมากราบเรียนหลวงพ่อ หลังจากนั้นไม่นานประธานมูลนิธิก็คือนายยอดชาฟ ก็ได้เดินทางมาเมืองไทย เพื่อกราบอาราธนาหลวงพ่อไปสำรวจความเหมาะสมและเป็นไปได้ ในการจัดตั้งสำนักสาขาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศอังกฤษ หลวงพ่อไม่ได้รับนิมนต์ในทันที แต่ได้อนุญาตให้ประธานมูลนิธิ พักอยู่ที่วัดหนองป่าพงระยะหนึ่ง และในระหว่างที่พักอยู่นั้น ก็ให้ปฏิบัติตนเหมือนโยมวัดทั่วไป คือนอนศาลา กินข้าวในกะละมังวันละมื้อ ถึงเวลาก็ทำกิจวัตรเช่นเดียวกับคนอื่นๆ เมื่อได้ทดสอบจิตใจดูความอดทนจริงใจและจริงจังของประธานมูลนิธิเป็นที่พอใจแล้ว หลวงพ่อจึงรับคำอาราธนานั้น เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อได้เดินทางไปประเทศอังกฤษ พร้อมด้วยพระอาจารย์สุเมโธ และนายตรงโยมอุปถาก เป็นการจาริกไปเผยแผ่ พระพุทธศาสนาในต่างประเทศเป็นครั้งแรกของท่าน ในโอกาสนี้หลวงพ่อได้เขียนบันทึกประจำวัน ซึ่งนับว่าเป็นกรณีที่หาได้ยาก น่าจะมีแรงบันดาลใจพิเศษอะไรสักอย่าง ที่ทำให้หลวงพ่อจับงานเขียนเป็นครั้งแรก เนื้อความในบันทึกนอกจากกล่าวถึงกิจการและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้ว หลวงพ่อยังได้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของท่าน ออกมาแสดงเป็นธรรมนอกสถานที่เป็นครั้งแรกอีกด้วย และที่พิเศษยิ่งขึ้นก็คือ ธรรมจากใจซึ่งปรากฏขึ้นมาเองในส่วนลึก ดังที่หลวงพ่อเรียกในสำนวนของท่านว่า มโนธรรม บันทึกจากต่างแดนของหลวงพ่อฉบับนี้ จึงมีความพิเศษคุ้มกับที่ท่านได้อุตสาห์อุตสาหะสร้างงานเขียนชิ้นแรกขึ้นมา ไว้เป็นมรดกทางธรรมที่มีคุณค่าแก่ลูกศิษย์ลูกหาอีกชิ้นหนึ่ง รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวในบันทึกรออยู่แล้วในหน้าถัดไป ต่างแต่ไม่แปลก จินตนาการที่เกิดขึ้นใหม่ในการเดินทางจากเมืองไทยสู่กรุงลอนดอน รู้สึกนึกคิดของมนุษย์ทั้งหลาย ก็เหมือนกันกับแสงพระจันทร์พระอาทิตย์ เมื่อถูกเมฆหมอกเข้าครอบงำก็เป็นอย่างหนึ่ง เมื่อปราศจากเมฆหมอกก็เป็นอย่างหนึ่ง เป็นเหตุให้คิดต่อไปว่า การเรียนธรรม การรู้ธรรม การเห็นธรรม การปฏิบัติธรรม การเป็นธรรม เหล่านี้เป็นคนละส่วนไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และทำให้จินตนาการต่อไปอีกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเรายังไม่รู้ประเพณีคำพูด การกระทำของเขาทุกอย่าง
เราไม่ควรถือตัวในที่นั้น และคิดต่อไปอีกขณะเมื่ออยู่บนกลีบเมฆนั้นว่า ชาติตระกูลความรู้คุณธรรมเป็นอย่างไร ก็เป็นที่แปลกมากเพราะเรื่องนี้ดูเหมือนเราได้ประสบมาก่อนแล้ว ตอนที่เราได้ถวายชีวิตในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเราได้มาเมืองนอกนี้ นี่คือเมืองนอกในวัฏฏะ ไม่ใช่เมืองนอกนอก การเห็นเมืองนอกในพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ พระพุทธเจ้าสรรเสริญผู้เห็นเมืองนอกนอก ความคิดของเรา มันคิดบวกคิดลบกันอย่างนี้เรื่อยไป จนถึงกรุงลอนดอน แล้วก็ได้ปรับกาย วาจาใจ ให้เข้ากับเขาได้เป็นอย่างดี ไม่มีอะไร เพราะได้เตรียมมานานแล้ว ต่างแต่ไม่แปลก แปลกแต่ไม่ต่าง คิดต่อไปว่า ประชาชนในยุโรปนี้ เขาได้ถึงจุดอิ่มวัตถุทั้งหลายแล้ว แต่ยังไม่รู้จักพอ เพราะขาดธรรมะ เปรียบได้ว่าเหมือนผลไม้พันธุ์ดีเกิดในสวน ที่มีดินดี แต่ขาดคนดูแล จึงทำให้ผลไม้ทั้งหลายเหล่านั้นไร้คุณค่า ที่ควรจะได้ เหมือนมนุษย์ไร้ค่าจากการเกิดมาเป็นมนุษย์ฉะนั้น แปลกแต่จริง วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ บินต่อถึงเมืองการาจี ประเทศปากีสถาน บินผ่านอิตาลีถึงกรุงลอนดอน นายยอชชาฟ และนางฟาริดา วิน ได้เอารถมารับที่ท่าอากาศยาน ฮิตโล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการเดินทางวันที่หกในขณะที่บินอยู่ เครื่องบินได้เกิดอุบัติเหตุยางระเบิดหนึ่งเส้น บนอากาศ พนักงานบินจึงได้ประกาศให้ผู้โดยสารเตรียมตัว รัดเข็มขัด มีฟันปลอมก็ต้องถอดออก แม้กระทั่งแว่นตา หรือรองเท้า เครื่องบริขารทุกอย่างต้องเตรียมพร้อมหมด ผู้โดยสารทุกคน เก็บบริขารทุกอย่างเสร็จแล้ว ต่างคนต่างก็เงียบ คงคิดว่าเป็นวาระสุดท้ายของพวกเราทุกคนเสียแล้ว ขณะนั้นเราก็ให้คิดว่าเป็นครั้งแรก ที่เราได้เดินทางมาเมืองนอกเพื่อสร้างประโยชน์แก่พระศาสนา จะเป็นผู้มีบุญอย่างนี้เทียวหรือ เมื่อระลึกได้เช่นนั้นแล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐาน มอบชีวิตให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็กำหนดจิตรวมลงในสถานที่อันควรอันหนึ่ง แล้วก็ได้รับความสงบเยือกเย็นดูคล้ายกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พักในที่ตรงนั้น จนกระทั่งเครื่องบินได้ลดระดับลงมา ถึงแผ่นดินด้วยความปลอดภัย ฝ่ายผู้โดยสารก็ปรบมือกันด้วยความดีใจ คงคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว สิ่งที่แปลกก็คือ ขณะเมื่อเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุ ต่างคนต่างร้องเรียกว่า หลวงพ่อช่วยปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนด้วย แต่เมื่อพ้นอันตรายแล้ว เดินลงจากเครื่องบินเห็นประนมมือไหว้พระเพียงคนเดียวเท่านั้น นอกนั้นไหว้แอร์โฮสเตสทั้งหมดในที่นั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่แปลก วันที่เจ็ดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบ พระสุเมโธ พระเขมธรรมโมในตง และพระญี่ปุ่น ได้นำเที่ยวที่สำคัญของกรุงลอนดอนแห่งหนึ่ง เห็นเนินสูงมีสนามหญ้าสวยที่สุด มีต้นไม้ที่หาดูในเมืองไทยไม่ได้ เขาเล่าให้ฟังว่า เป็นบ้านของเศรษฐีเก่า และเป็นภูเขาเรียกว่า พลิมโลสฮิล ภูเขานี้เป็นชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่งสวยมาก ได้เที่ยวในตอนบ่ายวันนี้เอง ตอนกลางคืนประมาณสองทุ่ม มีประชาชนมาฟังธรรมประมาณเก้าคน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่เคยนมัสการที่วัดหนองป่าพงแล้วก็มี และได้แสดงธรรมที่ไพเราะในเบื้องต้น ในท่ามกลาง ในที่สุดให้ฟัง ณ ที่วัดธรรมประทีป ได้ตอบปัญหาเกี่ยวกับพระศาสนา โดยพระสุเมโธเป็นคนแปลเป็นภาษาอังกฤษ ได้เตรียมสมาทานศีลห้าประการ ซึ่งคนในกรุงลอนดอนยังไม่เคยทำมาก่อนเลย เมื่อแสดงธรรมจบแล้ว นำให้นั่งสมาธิประมาณสามสิบนาที รู้สึกว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นได้แสดงออกซึ่งธรรมชาติที่ใกล้ชิดต่อพระธรรมเป็นอย่างมาก ได้เวลาพอสมควรประมาณตีสอง จึงเลิกไปทำธุระตามหน้าที่อันสมควรของตนของตนทุกๆคน วันที่แปดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้จาริกไปที่เมืองเบอร์มิงแฮม เป็นเมืองหนึ่งที่แยกออกจากลอนดอน มีประชาชนประมาณห้าล้านเศษ ลอนดอนมีประมาณสิบล้าน ระยะห่างกันจากลอนดอนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร ได้รวมประชุมกันตามประเพณีของเขา มีพระไทย พระลังกา พระทิเบต พระพม่า แบ่งเป็นพระไทยสามรูป พระพม่าหนึ่งรูป พระทิเบตห้ารูป และพระเขมรหนึ่งรูป ได้ร่วมกันในที่ประชุม พระต่างๆได้บรรยายธรรม คือพระเขมรพระลังกาพระพม่า และพระสุเมโธภิกขุ ในวันนั้นนับได้ว่าเห็นพวกทายกทายิกา อินเดียพม่าแขกทิเบต หลายชาติมารวมกันฟังคำบรรยายธรรมหลายภาษา เราก็ไม่รู้เรื่อง แต่ก็พอรู้ความหมายของเขาทั้งหลายเหล่านั้น โดยอากัปกิริยาพอควร ตอนเย็นได้กลับวัดธรรมประทีปพร้อมกับพระสุเมโธ พระเขมธรรมโม และนายยอสชาฟซึ่งเป็นคนขับรถให้ ได้เดินทางไปเยี่ยมวัดพุทธประทีป โดยท่านเจ้าคุณปริยัติเมธี วัดพุทธประทีปได้พบกับพระเถระ ที่เป็นพระธรรมทูต ที่ทางการได้ส่งไปตรวจงาน มีท่านเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์ เป็นประธาน และได้เรียนให้ท่านทราบเรื่อง จะให้พระอยู่ประจำที่วัดธรรมประทีป ทั้งเรื่องการปกครองของวัดนั้นด้วย ท่านก็มีความกรุณาให้อยู่ได้ ท่านจะรับภาระธุระเรียนคณะสงฆ์ให้ และรับช่วยสนับสนุนทุกประการ เมื่อถึงเวลาพอสมควรแล้วก็ได้กลับวัดธรรมประทีป และท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดพุทธประทีปก็ได้ตามมาส่งถึงวัดธรรมประทีปด้วยตัวท่านเอง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ วันนี้ได้เดินทางไปเมืองออกฟอร์ด ซึ่งเป็นเมืองหนึ่ง ขึ้นกลับกรุงลอนดอน ระยะทางประมาณร้อยกิโลเมตร โดยการโดยสารรถไฟ ได้ไปสถานที่ ที่เป็นป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของเมือง